มาจ้า
โอ้ทำไมแดงจังเลย
กินแตงโมกับแม่ติ๋วจะเปลือกบางด้วยลูก
สมราคา
นี่ สมราคาลูกละ80 บาทลูกว่าแดง ทั้งเย็นทั้งหวานเจี๊ยบเลยค่ะ มามาอ้ำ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  <laughs> แตงโมยายติ๋วกินกับข้าวได้ด้วยจ้ะ
ครึ่งนึงให้ลูก
เออก็นี่ที่ปาดอยู่นี่ นี่ของลูกสาว
หวานไหม
เจี๊ยบเลย ไม่ต้องห่วงเลย ปึ๊บ จะหันยังไงอยากให้พี่น้องเห็น <laughs> แม่ติ๋วมุน ติงต้องอีหลีนี่เนาะแม่ติ๋วนี่เนาะ ค่ะ เฮ็ดอีหยังก็บ่มีเตรียมพร้อมค่ะ ถ่ายคลิปเพื่อกันส่วนสิกินส่วนสิได้กินให้หมู่เมือง เบิดเวลาละ ลางเทื่อ อ้ำอ้ำจ้ะอ้ำอ้ำ ลูกก็สรรหามาให้กินเด้อถ้าแม่อยากก็ได้เนาะ <laughs> ลูกก็มักกินน้ำแม่ก็มักกินจ้ะ แตงโม แปลกด้วยแม่ติ๋วมักกินผลไม้ กินได้เกือบเบิดทุกอย่างจ้ะแตงโมนี่กินกับข้าวก็ได้นะ เนี่ย แม่ติ๋วจะ เอา น้ำปลามะนาว บีบใส่แล้วก็มาตักแตงโมแล้วก็ข้าวเหนียวจิ้ม ไอ้น้ำปลามะนาว จานแม่ติ๋วก็จะมีพริก กระเทียม แล้วคาบเข่าจ้ะ มา อ้ำอ้ำจ้ะอ้ำอ้ำ